ชัดเจน คดีเด็ดเรื่องจริงผ่านจอซบวิก3ตามคาด เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ2รายการหน้าใหม่ แต่ชื่อเก่าที่เตรียมประเดิมจอช่อง3อย่างคดีเด็ดและเรื่องจริงผ่านจอ ที่ปิดตำนานการออนแอร์อย่างยาวนานที่ช่อง7สีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดมีการเปิดเผยเรียบร้อยแล้วว่าคดีเด็ดก็จะกลับมามอบความสนุกกับช่องใหม่ทางวิก3โดยลงจอทุกวันเสาร์เวลา 16:45 น.ถึง 17:30 น.ในขณะที่เรื่องจริงผ่านจอมีการเปิดเผยว่าอาจจะมีการปรับรูปแบบรายการใหม่เป็นเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์ส่วนจะออกอากาศให้รับชมกันเวลาไหนคงต้องรอติดตามกันอีกทีค่ะ